อ่าแล้ว
นี่คือหลวงปู่ชีเกจิดังนะครับ
เพราะว่าพิธีการท่านจะมีพิธีการในการบวงสรวงเสียก่อน
เกจิดังแห่ง
โอ้ยเป็นอัศจรรย์ป้า
แมวพนมมือไว้
หลวงปู่เอ้ยหลวงปู่มาหอดผู้ขายืนนี่ล่มมาก สาธุขนชิงหลวงผู้ขายืนนี่นี่จะฮ้อนฮ้อนเย็นเลย
แมวมาตรงนี้ดิ
ล่มมาก หลวงปู่มาหอดแล้วล่มล่ม
สาธุสาธุ
เอาพ่อพาน
สาธุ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 
อ่าพ่อพามเด้อ อ่าตอนนี้ได้เวลาแล้วอ่าหลวงปู่มาหอดล่มผัดสวยสวยหลวงผู้ขาจะเย็นยาวยาวหลด สาธุหลวงปู่เอ้ย อันจังบอกเชียงอ่าเจ้าของเชียงเสียงเด้อสอบบ่พามเพิ่นว่าอยากได้อิหยังก็รีโวตเอ็กโคว่าซั่นเด้อ เว้าตามเพิ่นได้สอบวงอยากได้เสียงเอ็กโคว่าซั่น อายุใส่นออันเว้ามาอยู่สามมื้อก็บ่จักชื่ออันผู้คุมเครื่องเสียงคือกันเด้ เพราะว่ายังคู่เว้าอยู่นี่โยมก็บ่จักชื่ออาตมาคือกันเด้
ดังแห่งเมืองกาฬสินธุ์
เพราะว่าอาตมานี่เป็นจังซี่ดอกเว้าแล้วหนีเลย ซื้อหยังก่อ
แมวมานี่
ซื้อทองอ่า
แมวแมว
อ่าอายเด้อไอ้ทองเด้อเอาเสียงแอคโคกันน่ะอยู่ว่าทดสอบหนึ่งสองสาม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  ฉันพอภาพมาเพิ่นบ่เอ็กโคพอภาพกะเอ็กโคเอาโลดเด้อ นะโมตัสสะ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 ไปโลด
กดตรงนี้นะ
อยู่บ่ล่ะหรือว่าเพิ่นไปเฝ้าโรงทาน
เอานิ้วจิ้มนี่
อ่า
สาธุ
ครับขณะนี้ได้เวลาในการประกอบพิธีบวงสรวงนะครับ ซึ่ง
กดเลย
ตอนนี้
โอเค
ก็
โอเคเนาะ
ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับซึ่ง ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้มาประจำ
โอเคครับขอบคุณครับนะฮะ
ด้านหน้า
เจริญพรยาวๆยางบึงวัดบึงทุ่งเด้อบรรยากาศเย
บายสีสวยงามมากเลย เป็นพิธีบวงสรวง อัน็นี้คือบวงสรวงอะไรนะ
นๆเด้อ ท่าน ประธานพ่อบ้านประธานเมืองเนาะ
นี่วันนี้นะครับเป็น
ส่วน รายชื่อด้านกะจะให้เพิ่นว่า
วันที่บายสีสวยมากๆครับสวยที่สุดบายสี ครบรอบสองร้อยปี
ว
วัดัภูศรีสะอาดนะครับ
นนี้ได้รับ เกียรติจากท่าน
ที่วัดภูศรีสะอาดนะครับนี่สวยงามมากเลย
พลตรีบุญสิน
สวยงามมาก
ภาคกลาง รองแม่ทัพภาคที่สองเนาะได้เดินทางมาเป็นประธานฝ่าย
เครื่องเซ่นไหว้นะครับ สวยงามสุดๆเลยครับ สาธุสาธุบุญด้วยกันนะครับ
ฆราวาสก็ขออนุโมทนาในวันนี้ญาติโยมทั้งหลายบ่ดี
นะครับสวยงามมาก
บ้านเฮาคือ คือมีบุญหลายแต่อีแม่
นี่ครับ
ให้ยาคู่เว้าซะเถาะ
สวยงามที่สุดเลย
ช่วงเพิ่นเสกเหรียญ
สาธุสาธุสาธ
เหนือดวงหลวงปู่ศิลาน่ะ
ุ
หม่อมราชวงศ์เพิ่นมาเด้
ร่วมบุญด้วยกันนะครับวันนี้
แต่ว่าอาตมาภาพนี่จำบ่ได้ดอก
บายศรีสวยงามมาก
แต่ว่าอาตมาได้มาร่วมงานเพิ่น
บวงสรวง สองร้อยปีวัดภูศรีสะอาดนะครับผม
บ้านเฮาเป็นบ้านสุดยอดเด้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อหยังบุแต่หม่อมราชวงศ์ท่านเสด็จมาเป็นประธานในการจุดเทียนชัยแล้วก็
เดี๋ยว อีกสักพักก็จะได้ มีการบวงสรวงครับรออีกสักพักหนึ่ง
เสกวัตถุมงคล